สวัสดีครับผมรศ.somsak saisinchai จากคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ วันนี้เรามาดูระบบการเดินสายไฟนะครับ เข้ากล่องควบคุมมอเตอร์ ของปั๊มน้ำบาดาลนะครับ เพื่อปั๊มน้ำขึ้นไปบนแท้งสูงด้านบนนะครับ นี้ แผงโซลาร์เซลล์นะ6แผงนะแผงละ400นะ400วัตต์6แผงนะครับ ดูว่าเขาต่อเชื่อมสายกันยังไงนี่คือสายที่มาจากปั๊มกับ สัญญาณลูกลอยนะครับ ร้อยเข้ามาในท่อนี้สองเส้นนะครับ นี่สายลูกลอยนะครับ นี่สายจากปั๊มน้ำนะครับนี่สายจากปั๊มน้ำนะครับ นี่จากปั๊มน้ำนะมา3เส้นนะสาย BCT นะ ขนาด3คูณ 1.5 นะ3คูณ 1.5 square มิลลิเมตรนะครับ ส่วนตัวนี้นี่สายสัญญาณจากลูกลอยนะถ้าน้ำเต็มจะตัดนะครับใช้ BCT 2คูณ 2.5 square มิลลิเมตรนะครับ ส่วนสาย จากแผงโซลาร์เซลล์นะนี้ขั้ว ลบนะครับสีดำขั้วลบ สีแดงนี่คือขั้วบวกนะครับนี่ขั้วบวกนะครับ ก็ จากแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมาเข้าชุดเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์ DC 32 แอมป์นะครับแล้วก็มี ชุดกันฟ้าผ่านะ กันฟ้าผ่า ครับต่อพ่วงกันนะครับ บวกก็บวกลบก็ลบนะครับแล้วก็มีสายสีเหลืองลงกาวนะครับ สายกาวนี่ สายจากปั๊มหนึ่งเส้นก็จะมาพ่วงเป็นสายกาวนะ ครับ อันนี้ให้เห็นว่า ตอนนี้แดดไม่จ้านะครับทำงานอยู่ ที่460 วัตต์นะครับ ครับน้ำกำลังปั๊มขึ้นไปนะครับ กล่อง control นี้เมื่อก่อนนี้เราจะใช้ สำหรับ บ่อน้ำ บ่อแรกนะ ซึ่งค่อนข้างตื้นนะ12 เมตรแล้วก็ น้ำจะตัดบ่อยนะไอสัญญาณตรงนี้นะจะเจอบ่อยนี่ระดับน้ำนะ จะกระพริบบ่อย ตอนนี้วัดศรีแสงธรรมเจาะบ่อใหม่นะลึก80 เมตรแล้วก็หย่อนปั๊มลงไปที่ระดับ30 เมตรนะครับตอนนี้ก็กำลังทดลองเดินกันอยู่ ครับ นี่เห็นว่า ระบบการจำสายนะครับจากปั๊มน้ำนะครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็ จากระบบลูกลอยนะครับควบคุมระดับน้ำนะเต็มแล้วตัดนะ เดินสายไฟกันยังไงนะครับนี่เห็นสายกาวนะต่อลงไปด้านล่างครับ ส่วนแผงโซลาร์เซลล์นะก็จะเดินแบบอนุกรมนะครับ นี่ก็เป็นขั้ว บวกนะครับบวกแล้วก็มาเข้าลบแผงต่อไปนะมาบวกก็มาเข้าลบเป็นซีรีส์นะ หัวของชุดนี้ ก็เป็นบวกบวกแล้วก็ มาเข้าลบแผงนี้นะครับ แล้วก็แผงนี้อีกขั้วนึงก็เป็นบวก ก็จะไปเข้า แผงต่อไปนะ ก็ลบนะครับลบแล้วมาออกบวกนะครับ แล้วก็ มาเข้าลบตรงนี้นะครับ แล้วก็มาออกบวกนะครับแล้วก็มาเข้าลบแล้วก็มาออกบวก ตรงนี้บวก บวกลบคู่นี้นะครับ ก็จะเข้าไปในชุด control นะ ก็เข้ามาในชุดนี้นะครับนี่บวกลบนะครับ นี่ก็เห็น การเดินสายไฟ ของชุด กล่อง control นะครับ ของปั๊มน้ำ กันฟอสนะครับ ใช้ smart กล่อง control นะ คือถ้า run dry ก็จะตัดนะครับ สามารถควบคุมระดับน้ำเต็มได้นะครับ มีชุด ควบคุม ฟ้าผ่าครับ นี่ใช้ กล่อง smart CU 200 SQ Flex นะครับ